สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เวลา 15:09 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกณ ลิฟวิ่งฮอลล์ชั้น 3 ศูนย์การค้าสยามพารากอนในการนี้พระราชทานรางวัลของมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประจำปี 2568 แก่บัณฑิตดีเด่นยอดเยี่ยมสาขาแพทยศาสตร์ 1 คน ทันตแพทยศาสตร์ 2 คน เภสัชศาสตร์ 1 คน พระราชทานเกียรติบัตรแก่บัณฑิตดีเยี่ยมสาขาแพทยศาสตร์ 16 คน สาขาทันตแพทยศาสตร์ 8 คน สาขาเภสัชศาสตร์ 10 คน และพระราชทานทุนการศึกษาแก่นิสิตนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก คณะทันตแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธและคณะเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวม 6 คน โดยมูลนิธิได้จัดพิธีมอบทุนและมอบรางวัลต่อเนื่องทุกปีเพื่อส่งเสริมให้บัณฑิตเป็นบุคลากรที่มีความรู้มีคุณธรรมมีจรรยาในวิชาชีพมีอัตลักษณ์ตามพระราชปณิธานขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งแล้วพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานของมูลนิธิโดยพระราชทานเงินแก่ประธานจัดหาทุนมูลนิธิเพื่อนำไปใช้ดำเนินงานของมูลนิธิต่อไป นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขไทยจัดโดยมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 กันยายน 2568 ด้วยแนวคิดคุณภาพชีวิตดีตามวิถีไทยประกอบด้วย 4 ส่วนคือ นิทรรศการพระราชประวัติ พระราชปณิธาน พระราชกรณียกิจ ที่ทรงมีคุณูปการต่อการแพทย์แผนปัจจุบันและการสาธารณสุขของไทย โดยทรงพัฒนายกระดับมาตรฐานทางการแพทย์ ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสู่มาตรฐานสากล นิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องคลอดปลอดภัย การเสริมสร้างศักยภาพของผู้สูงวัย สุขภาพดีตามวิถีชีวิต ส่วนที่ 3 ให้บริการด้านสุขภาพได้แก่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ 700 เข็มต่อวัน บริการตรวจวัดสายตาแจกแว่นสายตายาว บริการตรวจผิวหนัง ตรวจวัดความดันโลหิต คัดกรองโรคเบาหวาน ให้ความรู้แนะนำเรื่องสุขภาพและการนวดแผนไทย การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร และส่วนที่ 4 การแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการ การจัดแสดงผลงานการอาชีพของนักเรียน โรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
องคมนตรีไปติดตามขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยผากอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีโดยรับฟังสรุปสถานการณ์น้ำการบริหารจัดการน้ำและการเพิ่มประสิทธิภาพน้ำของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยผากอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งได้ขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยผากและก่อสร้างฝายน้ำล้นห้วยสามขาวแห่งที่ 2 เมื่อแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้ราษฎร 344 ครัวเรือน 672 คน ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรหน้าแล้ง 900 ไร่ และหน้าฝน 4,200 ไร่ ซึ่งองคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะในการจัดตั้งอาสาฝนหลวงเพื่อวางแผนจะทำฝนหลวงแก้ปัญหาฝนทิ้งช่วงส่งเสริมแก้มลิงในแปลงเกษตรของราษฎรเพื่อกักเก็บน้ำเพิ่มในหน้าฝนรวมทั้งต่อยอดการรวมกลุ่มผู้ใช้น้ำเกิดเป็นภาคีเครือข่ายเพื่อขยายผลแบ่งปันน้ำแก่พื้นที่ใกล้เคียงที่ขาดแคลนน้ำในรูปแบบสหกรณ์น้ำและขยายผลการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะกล้วยหอมซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจเพื่อยกระดับรายได้ ในปี 2523 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมชลประทานวางโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยผากเพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎรบริเวณห้วยผากให้สามารถเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคได้ตลอดปีโดยก่อสร้างปี 2548 แล้วเสร็จปี 2550 พร้อมพระราชทานพระราชดำริเพิ่มเติมให้วางแผนงานก่อสร้างแหล่งน้ำตามความเหมาะสมเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีถึงชุมพรโดยเร่งด่วนปัจจุบันส่งน้ำสนับสนุนราษฎรบริเวณริมห้วยผากเพื่อการอุปโภคบริโภคและเพาะปลูกได้เป็นอย่างดีครอบคลุมพื้นที่ชลประทาน 4,100 ไร่สามารถบรรเทาอุทกภัยในฤดูฝนบริเวณลุ่มน้ำเพชรบุรีและใกล้เคียงและเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืดเพื่อการบริโภคและเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งยังดำเนินงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพโครงการทำให้มีพื้นที่รับประโยชน์เพิ่มเติม 200 ไร่ 25 ครัวเรือน ในช่วงบ่ายเดินทางไปยังวัดถ้ำรงอำเภอบ้านลาดเพื่อเยี่ยมพื้นที่เพื่อการอนุรักษ์และต่อยอดพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์ของจังหวัดโดยเฉพาะด้านประวัติศาสตร์มรดกทางวัฒนธรรมที่มีความเป็นมาอย่างยาวนานตามหลักฐานที่ปรากฏในพื้นที่อาทิถ้ำหลวงพ่อดำถ้ำยายจูงหลานจากนั้นไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบ้านลาดโดยดำเนินงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการขุดลอกอ่างเก็บน้ำหนองไก่เถื่อนและก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำดำเนินการไปแล้ว90%คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีงบประมาณ 2568 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อนเพื่อเพิ่มแหล่งเก็บน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรแก่ราษฎรในพื้นที่ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำก่อสร้างเมื่อปี 2528 แล้วเสร็จปี 2529 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2566 ตามที่นางเพ็ญศรีคาโพราษฎรบ้านหนองไก่เถื่อนหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยลึกและราษฎรตำบลห้วยลึกอำเภอบ้านลาดขอพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อให้มีน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรโดยก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าอัตราการสูบ 0.20 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที 2 เครื่องพร้อมระบบท่อส่งน้ำเพื่อสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำบ้านหนองไก่เถื่อน 2 มาเติมพร้อมขุดลอกอ่างเก็บน้ำเพื่อเพิ่มปริมาณการกักเก็บได้อีก 134,200 ลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่รับประโยชน์ 618 ไร่ช่วยเหลือราษฎรได้ 400 ครัวเรือน
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดกระบี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำเขียวอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2529 ตามที่ราษฎรตำบลคลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมขอพระราชทานความช่วยเหลือเนื่องจากขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในหน้าแล้งจากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนคลองท่อมราชรังสรรค์อำเภอคลองท่อมเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดกระบี่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ทุรกันดารให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้รับการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆโดยวันนี้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์500 ชุดไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่นอกจากนี้ยังมีมูลนิธิและหน่วยงานต่างๆออกหน่วยให้บริการแก่ราษฎรอาทิมูลนิธิพระดาบสบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์โรงพยาบาลรามาธิบดีออกหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทาน มูลนิธิกาญจนบารมี ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมายสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีแก่นักเรียนในจังหวัดกระบี่3คนซึ่งมีความประพฤติดีมีความตั้งใจในการศึกษาและมีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี
ก๋วยเตี๋ยวปากท่อกลายเป็นมื้ออร่อยระหว่าง